ตัวนี้นะ ครับ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะทานอาหารเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าพิธีเปิดหลังจากปล่อยเพลงนี้นะคะ กุหลาบเวียงพิงดอกนี้บ่มีเจ้าของเพิ่งได้แย้มบ่มีไผจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดอก ส่งเสียงขบวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมข้าวแต่แฟนไทยหมายของสมเป็นกุหลาบเวียงเหนือ กุหลาบเวียงไหนทั่วดินแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบนางสาวเจ้ามีงามเหลือ ก็ได้แต่แฟนชมชมไว้หัวในไฟลงเชื่อปากบ่แดงแฟนบ่แดง ตอนนี้ก็ได้เวลาเนาะ ได้เวลาว่าเราจะมีพิธีเปิดสักนิดนึงตามธรรมเนียมเนาะ เดี๋ยว
ครับ ก็กราบสวัสดีการเปื่อนผู้ร่วมเดินทาง ทุกคนนะครับและก็ขอขอบคุณที่พวกเราได้มา รวมกันในปีนี้อีกครั้งหนึงนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศในการท่องเที่ยวในการ ศึกษาดูงานของพวกเรานะครับเพราะเราได้เข้าเมืองกันมาหลายปีแล้วปีแล้วเราไปอุบลกันนะครับ แล้วก็ไปดูฝนแล้วก็ไปทำภารกิจ ก็ไว้เทียนพรรษาด้วย ทุกฤดูฝนแล้วก็กายกันถึงรถ <laughs> ครับปีนี้ก็คุยกันว่าเราเปลี่ยนบรรยากาศมั่งนะครับ มาศึกษาวิถีของชุมชน มาศึกษาธรรมชาติ นะครับก็ได้พบได้เห็นตั้งแต่การเดินทางเราก็มารถไฟกันทุกที่เราก็มารถมาเครื่องมั่งมารถบัสมั่ง เดี๋ยวนี้เรามารถไฟแล้วนั่งกันตรงกระบวน ลบไปอีกตรงกระบวน นะครับก็เป็นการ เปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็มาขึ้นเก้าลงห้วยกันก็ถือว่าเป็นการประจนภัย นะครับประจนภัย เวลาขึ้นเก้าเวลาลงเก้า นะครับกันอย่างก้มหนังเรียกว่าช่วยกันเบรกไหนครับกันทุกคนเลย นะครับ <laughs> อาจารย์ปัจจรีว่าแกเบรกจนแก๊สตีนหมดแล้วที่ว่า <laughs> เวลารถลงเข้า <laughs> นะครับการทุกคนก็ได้ถือว่าเป็นการประจุนภัยนะครับเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศชีวิตของเราก็ว่าทำให้ตื่นเต้นจะถือว่าเป็นการตักพ่วงกันกับพวกเรานะครับ คือถ้าพวกผมคาดจะ บางทีทีมงานมันก็ว่าไม่ค่อยครบไม่ค่อยร้อย ก็มากันแบบนั้นนะมากันด้วยใจ แต่ก็ปลื้มใจนะครับว่าที่พวกเรา ได้มารวมและก็ ไม่มีปัญหาตั้งแต่การเดินทางผมก็เดี๋ยวรอบเต้ามาปันปือมั่ง ไก่เจ็บไก่ได้ป่วยมั่งก็ไม่ไก่ไก่ทั้งคนได้วัดต้นกันทั้งปีรุ่นนี้ นะครับก็ยินดีด้วย นะครับ ก็คืนนี้ก็ถือว่าเป็นมิทติ้งกันนะครับรวมสนุกสนานมาแล้วชีวิตก็ว่าก้องพวกเรานี่ต้องอย่าเศร้า และอย่าอยู่แน่งๆนะครับต้องให้ทำให้ตื่นเต้นอยู่ให้สนุกสนานเรื่อยๆง่ายแล้วโรคไฟมันจะไม่มานะครับ ถือโอกาสนี้ให้พวกเราได้เต็มที่กับโอกาสหน้าต่อไปก็ปล่อยรวมกันแล้วปีหน้าแต่ที่มากับผมว่านะตั้งแต่การที่พักก็ดี อาหารการกินก็ดีอันนี้ก็ต้องขอบคุณ น้องเล็กแล้วก็คนเหนื่อยก็มา survey ก่อนนะ ไม่ใช่เพิ่งมาวันนี้แล้วก็มา survey ก่อนเพื่อให้เราได้สะดวกสบายง่ายพิดปลาดเวลา สถานที่ตรงไหนที่ว่าไม่เหมาะก็ตัด ตรงไหนที่ดีก็เอานะครับก็ต้องขอบคุณนะก็การเชียร์เวลามาบนเรา นี่อ่านนี้เป็นการเตรียมการมา4 เดือน เอาการนี้ก็ขอบคุณดัง ผู้ช่วยทุกคนและก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้รวมกันโอกาสนี้ก็สนุกสนานกันนะให้เต็มที่เดี๋ยวค่อยนอนกันนะแล้วก็ตื่นว่ารู้เดี๋ยวครับขอบคุณครับ
ได้เชิญแขกผู้มีเกียรติเชิญเลยลุกขึ้นเลย มา ร้องเพลงนำเรา เชิญทุกท่านเลยนะคะเชิญทุกท่านเลยเชิญเลยค่ะพี่แก้วพี่แก้วมาค่ะเชิญทุกท่านเลยค่ะ มาเราต้องไปตามหลายลำเนี่ยทางสนุกสนุกนะคะย้อนวิญญาณ เราสนุกสนุกสนุกโยนเราเราทุกคนจะมาไปนี่เราอย่างนี้ทุกสิ่งเราสิ่งมาสิ่งมาสิ่งมาอ้าวสิ่งมาสิ่งมาสิ่งมาเราใจเรารักที่ต้องมาเชิญค่ะเชิญค่ะทุกคนมาพี่พีชพี่พีช สมชายสมชายขึ้นมาช่วยพี่เล็กด้วย ต่อยัง เตรียมนะคะเตรียมเอา อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน ใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองสองพี่น้องเผ่าของไทย เดี๋ยวนี้พลิกเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแต่เข้า สู่กับ
ทางที่ว่านะเราอยู่กันกันเอง ถ้าไม่มีอะไรมาค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องก็ขอบคุณพี่ๆกรรมการทุกท่านนะคะที่ว่า จัดโอกาสนี้ให้พวกเรานะคะนะ มีความสุขมา ตั้งแต่วันแรกที่เราไปบ้านโกฟากันนั้นจำได้ไหมคะเรามีความสุขมากๆเลยอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ที่เขาจัดการให้เราดีมาโดยเฉพาะเล็กกับพี่เหนื่อย นะคะก็จัดการหมดแม้แต่กระทั่งว่าให้เราขึ้นรถไฟ พันปรื้อพันปรื้อพันปรื้อเราไม่ตกขบวนเลยสักอย่าง ห้องนอนพันปรื้อพันปรื้อเรียบร้อยหมด ซึ่งการอีกอย่างหนึ่งแม้แต่การบริการการเงินการอะไรนะคะเราการรู้สึกว่าได้รับความสะดวกสบายไปทุกอย่าง อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็ มีเรื่องที่ว่าอยากจะ พูดนั้นมานานแล้วว่าตั้งแต่มาอยู่ในองค์กรของข้าราชการครูบำนาญห้วยยอดนี่ค่ะตั้งแต่เกษียณมาปี59รู้สึกประทับใจแล้วก็อบอุ่นมาไม่ทราบว่าเคยมีความรู้สึกแบบตามมั้งไหมอะคะช่วยตบมือให้ทีที่ค่ะว่าจริงๆไหมคะ คือเรามันสั่งเพ นะคะ ค่ะก็ขอบคุณ คนที่ว่ามีความเสียสละมากๆก็คือเล็กกับปีเหนื่อยช่วยตบมือให้เล็กกับปีเหนื่อยด้วยนะคะที่ทำให้พวกเรามีความสุขแล้วก็พรุ่งนี้ก็ขอให้เดินทางแบบสนุกสนานอีกแล้วนะคะ ต่อไปก็เราจะขอเชิญนางฟ้า5คนของเรานะคะเขาก็เตรียมตัวมา น่ารักค่ะก็เชิญนางฟ้าทั้งห้า
หัวละแถมแก้วหัวล้านอันธพาลเศรษฐี ใช้เล่ห์เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวีคุณแผน เรื่องเล่าขานเป็นตำนานเล่าลือทั่วแดน ไป ไว้แจ่มจันทร์ไปเที่ยว ตะวัน ตามตามอยู่ในทุ่ง
ไป แต่คนที่จะลงก็ใจความจริงความไปลงเอาหรือไทยหลังคอ โตจะเด่นบัว ตัวที่ดังหลักเจ้าคอ ไปไหนโน้มลงนองหากบัวไม่มีจะบอกจะโดนคอขาด ไป โอ้ยละกันถึงดาวดอก จะเสียดายหรือไทย จะติดดอกจะเสียดายดอก เรือเร็วไปหน่อยค่อยๆหมด ในวันเกิดคุณธรรม ถ้าทั้งวัดทุ่งมาบ้านที่ไปแล้วมาตามดาวดาวใจ ไปเรา มาก็ย้อนกันก่อนไปไกล เรามาก็ ไปไกลจะติดดอกกันน้องบัวตัวบัว ชวนคิดดูอยู่ไม่นาน พอดอกทูบแยกกระจางลงมาก็คงแดงโอยมีปลาร่วงโรยหน้าจัน ต้องลาแล้วน้องคอยออกมา ตอบยอและกำกระดัง แล้วจำเรือน้องช่วยกับฟังไม่ชอบกำลังคนวังข้าทุกพังบา ชอบเร็วชอบเร็ว
น้ำค้างพลังพรมลมเย็นลำเพยหนาวโลกเอ่ยหนาวเมืองตาล เสียงเรไรร้องก้องสนาน ทำให้ฉันเป็นสุขใจ เสียงเพลงคำแล้วคำแล้วคำแล้วดังแว่วมาแต่ไกล มีใครน้องใคร ช่างประดิษฐ์คิดเพลงคำคำ หนาวลมยิ่งทำให้ใจคะนึง คิดถึงแต่รักที่หวานจาง
เฝ้า พึงคิดถึงแต่เธอ มันได้รับสม่ำเสมอ ยังรักเธอไม่มี ดีเพราะหัวใจ มีความจริงใจ ว่าสาว อยู่หลังสูง หอมอบอวนด้วยดอกไม้ ฝากความรักและความห่วงใย ส่งมาให้แก่ไว้นะเธอ ไกลแสนไกลสุดโค้งขอบฟ้าไกลสุดตา ฟ้านิทานใจ ห่วงใจนั้นแสนห่วงใยไกลแสนไกลใจนั้น เอารักพึ่งกับรวงก้าวลงที่ลูกน้องกินทางพระจากจากความตาย ลงในวันรักความเอาไม่มีเจ้าเอาใจตายรักนี้ไม่มีเรื่องพลาด รักที่จริงใจไม่หลอกลวงไม่พุ่งพวงยอดดวงขโมยถึงแม้ไม่จะอยากจนแต่ผิดคนรักไม่รัก เราสัญญาสัญญาว่าจะไม่ต้องทิ้ง รักจริงรักจริง หัวใจของพี่ตอบตรงรักแท้ละแม่ล้นไม่หวังจะจบ
ขอมาอาศัยอย่าได้ตัดรอน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมูไปฝากแม่อ่อน พ่อท่านดุหรือเปล่าชอบทางเราไหมเอ่ยถ้าชอบลูกเคยจะยุไปว่าท่านซักจะลอน จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอนใหม่ใหม่สร้อยแหวนกำไรไปฝากน้องทอง พี่ที่โทรถามก่อนเพราะรังเกียจหรือเปล่า ยายไปเฝ้าก็อดข้าวน้องทอง โอ้ เออน้องพร ใจ เอ๋ยใจไม่รู้เป็นไงอยากไปแต่บ้านพรพี่อยากไปนอนที่บ้านของพรทุกคืนทุกคืน แม้
เออไม่ ตามกลางไว้เลย
มันเหม็นสักนิดนี่เหม็น เอา รับการรับเลย
กลางไว้เลย
เอาให้นั่ง เอาให้ยืนในหน้าไหนแก๊กสักที เอาอย่าใต้ที่ไหนไอ้ดูฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวก่อนยังพับตัวร่างไปเลย เราตาขึ้นหลังนะน้องตาโอ้ ตาเดียวกันได้เร็วเร็ว เก่งแล้วการได้นางเอกก็เชิญนางเอก ก็เชิญนางเอกด้วย เสียบที่ไป โอเคโอเค
ขอคำสัญญา ออกมาเลยค่ะ มาคอยและหาเวลาพบกันเชิญทุกท่านเลยค่ะ มีเวลาแสนสั้น อยู่ไปกันหลายวันกับเดียวเดียว ฤดูลา เมื่อมาจะยุ่งของมัน เปรียบเช่นนางได้ขึ้นสวรรค์เลยทีเดียว รวมวันเดินใจเรือหายเดียว จะไปเดียวใจก็ยังใจ ได้เวลา ยังได้ลา ตามใจคนเพียงมีประเทศดี หมดเวลา จำเราลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน รักค่ะรักค่ะ รักทุกคนค่ะ หวังว่าเราคงได้ร่วมทริปกันอีกนะคะ ได้เว หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน ให้โชคดีกลับไปอยู่กลางวัน ให้โชค